ครับ นี่สิมาแกะของเขาส่งมาให้ แกะเลยเด้อ แกะเลยครับ บ่ว่าสิเป็นหยังนะ นี่ครับ เป็นสูบครับ สูบลมครับ สูบลม สูบลมไปสูบลมจักรยานให้ลูกชายครับ สั่งซื้อได้แล้วครับนี่ครับ กับพร้อมอะไรครับโอลิงต่างๆ ครับน้ำมันครับ มือโยก อันนี้แกนเหยียบครับกุญแจครับ สาย ราคาบ่แพงครับตัวนี้ ครับ จังใดก็กดไลค์กดแชร์เลยนะครับผม เดี๋ยวผมสิอัดคลิปตอนโยกมาให้เบิ่งครับ ขอบคุณครับ